放つ炎を闇を消し去り光となれ。遠い景色見果ての地へ振り返らず旅立つ今仲間と覚悟とした試練のファイト Brave 伝説に名を刻むよ。胸に溢れる欺瞞や襲い来る恐怖も君がいれば蘇る互いの行方確信に変わる。走れ風を切って我と共に一つになろう。この命と絆を宿命に捧ぐ。よどみ荒れた聖地愛する者を守りたい。放つ炎を闇を消し去り光となる。誓った My way。
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บูบูลี่ อ่า ตัวนี้คือตัวละครบูบูลี่นะครับ ที่แปลงร่างมา ส่วนผมก็คือโฮโลคอสต์นะครับ <laughs> แปลงร่างเป็นบูลี่ เอ้ย ทักทายก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม โอเค วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตกปลากันนะครับ เกมนี้ อ่า เป็นเกมเก็บเลเวลนะครับ แต่การตกปลาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญต่อตัวละครเหมือนกัน เอ้ย <laughs> โอเค ก่อนจะไปตกปลา เราต้องไปเตรียมของกัน จะพาทุกคนไปตกปลา อ่า เป็นปลาบอสนะครับ เป็นราชาปลา อ่า โอเค เบ็ดที่ต้องใช้ก็คือเป็นเบ็ดที่ไว้ตกเฉพาะเลย ตกปลาบอสเฉพาะนะครับ โอเค ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะไปตก ซึ่งใส่เจสด้วย อ่า ใส่เพชร ใส่เจสด้วยนะครับ เจสดากอน โอเค ไป เดี๋ยวเราไปตกปลาบอสกัน ปลาบอสนี้ต้องไปตกที่ อ่า แมปมูนเบย์นะครับ เอ้ยชุบ ไป เดี๋ยวพาไป พาไป อ่า ตรงนี้นะครับคือสถานที่ตกปลาบอส ซึ่งปลาบอสนี้จะ แจกถุง drop ถุงนี่หว่า เรียกว่า drop drop ถุงทองมาครับ ซึ่งไว้สุ่มของค่อนข้างดีอยู่ ได้พวกเบ็ดหรือเจดอะไรก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค เราจะไปดูวิธีการตกปลาบอสกัน โอ้ เฮ้ย ติดยัง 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 ชึบ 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 เอ่อ <coughs> ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ แคทฟิชแมว ปลาหน้าแมว <laughs> ชื่อแคทฟิช ปลาแมว แคทฟิช แมวปลา มันผสมพันธุ์กันหรือไง ถึงออกเป็นแคทฟิช ไม่น่าใช่ <laughs> ฮึบ ได้ปลาธรรมดา โอเค ยัง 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 ยังไม่ตก ยังตกไม่ได้ ใจเย็นๆก่อน เฮ้ย น่ะ ชึบ บลูเบอรี่ เอาบลูเบอรี่เป็นเหยื่อสิ <laughs> อ่า ได้แล้ว ปลาบอสนะครับ นี่คือปลาบอส ตัวใหญ่มาก เออ มีปุ่มให้กดด้วย นี่เดี๋ยว แหม นึกว่าเป็นเกมเต้นละ เฮ้ย ชึบ อ๋อ ต้านสู้ โห หมุนใหญ่เลย เฮ้ย อึ๊บ เชื่อ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห อ้วนชิบหาย <laughs> อ้าย กดผิดไปปุ่มนึง <laughs> รีบ <laughs> โอ้โห แทงมัน แทงมัน เออ เอ้ย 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 ชึบ อ้าย เกือบโดนกัดแล้ว เออ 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 เฮ้ย เกือบ <laughs> กดผิด <laughs> นี่คือ เอ่อ การกดพลาดนะครับ ล้มเหลว มันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ตกไม่ได้ โดนปลากัด แล้วมันก็หนีไป โอเค เรามาตกใหม่ รอบหน้าต้องได้ <laughs> ฮึบ ไม่ใช่ นี่ มา ไม่เจอสักที ไม่เจอสักที เอาบลูเบอรี่เป็นเหยื่อซะเลยดีมั้ยเนี่ย เฮ้ย <laughs> ฮึบ ไม่ติด ไม่ติด อื้อหือ ติดสิ ติดสิ เอาแล้วจะติดไหม ตัวนี้จะติดไหม จะติดไหม โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อดเลย ปลาอะไรเนี่ย ปลาลาย ปลาลายทาง โอ้ยติดแล้วปลาบอดฮึบ อื้อหือดึงซะดึงซะ มามา ดึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย โอ้โหหมุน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  เออรอบนี้ไม่มีพลาดชัวร์ครับ ฮึบเออขึ้นมาแล้วโอ้ยไอ้อ้วน อีอ่ะ อ่างล่างกระโดดเสียบซะเลย ชึบ ฟิวสโลว์อ่าเมินเมิน โอ้โห หลบสิครับหลบสิครับเอ้ยอ่ะ จิ้มซะเรียบร้อย <laughs> ได้แล้ว ในที่สุดเราก็ได้ปลาบอสแล้วนะครับเราก็ได้ไอเทมชิ้นนี้มา โอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวผมก็จะตกต่อไปเรื่อยๆเพื่อหาของนะครับผม ไงก็ ขอผมขอตัวไปตกปลากันนะครับ สวัสดีครับผม